พี่ๆมาพบกับผมโบ๊ทโอฮาน่าพระเครื่องนะครับให้เช่าบูชาพระเครื่องพญาเต่าเรือนของหลวงปู่หลิววันนี้มาแกะกล่องพัสดุคอนโดครับ <laughs> ไม่ใช่คอนโดแบบนั้นครับหมายถึงว่าตั้งเป็นคอนโดเลยครับนะเอาสักสองกล่องแล้วกันนะครับวันนี้นะครับที่ส่งมาจากพี่ๆทางบ้านขอบพระคุณมากครับที่ไว้ใจนะครับผมโบ๊ทโอฮาน่าพระเครื่องเดี๋ยวมาแกะกันเลยครับทีละกล่องนะนะฮะ อย่าเพิ่งกดไปไหนนะครับ เอาเอาเป็นแบบผ่านี่เลย ผ่าสติกเกอร์ ใช้บริการของแฟลชนะครับนะฮะ ตามข้อตกลงก็คือผมขอให้แพ็ค แพ็คให้อ่า แน่นหนานะครับให้ ห่อกันกระแทกอย่างดีนะโอเคโอ้โหเป็น เป็นกล่องกระดาษแบบ ตัดประกอบนะไม่ว่ากันครับแต่ก็แพ็คใช้ได้นะแพ็คดีครับ หนึ่งห่อ ขออนุญาตกรีดนะครับ น่าจะองค์เดียวนะครับ กล่องนี้ อ่ะแกะกันเลยครับโอเค องค์เดียวครับ ขอบพระคุณมากมากครับพี่ที่ไว้ใจครับ นะฮะที่ส่งพระเครื่องเข้ามานะครับโอ้โอ้โอ้กล่องล้ม ผมจะพูดเร็วหน่อยนะกล่องแรกนะครับ โอ้โหพี่ๆครับ องค์นี้ผมเห็นภาพในรูปแล้วครับเบื้องต้นนะครับ ผมอยากเห็น ความสวยงามอีกครั้งหนึ่งหรือว่าชี้แจ้งเห็นจริงว่าเป็นพระรุ่นไหนนะครับสวยแค่ไหนดูสิครับ องค์นี้คือพญาเต่าเรือนหลวงปู่หลิวรุ่นพระพุทธเจ้าปางเปิดโลกหรือที่เรียกกันว่ารุ่นเปิดโลกครับองค์นี้เป็นพิมพ์กลางนะครับเป็นพิมพ์กลางถ้าเป็นพิมพ์ใหญ่จะเป็นนี่ครับพิมพ์ใหญ่ครับ นะฮะด้านขวามือคือพิมพ์ใหญ่ครับ ด้านซ้ายมือคือพิมพ์กลางครับพิมพ์จิ๋วก็จะเล็กกว่านี้พิมพ์กลางเนี่ยสร้างน้อยกว่านะครับสร้างน้อยกว่าพิมพ์ใหญ่และพิมพ์จิ๋วครับ ดูสิครับจมูกโด่งคมชัดมากๆองค์นี้คือ พระพุทธเจ้าปางเปิดโลกนะครับพญาเต่าเรือนพิมพ์กลางปีสามเก้าครับพี่ๆจ๋าโอ้โหตอกโค้ดคมชัดลึกครับ จมูก จมูกโด่งมาก นะครับไม่ว่าจะเป็น จมูกหลวงปู่หลิวนี่ครับแท้แน่นอนครับจะมีเส้นซ้อนนะครับ ปั๊มซ้อนนะครับนี่ครับ นะจะมีรูปหลวงปู่หลิวเหมือนนะฮะอีก สองสาม ขยักนะครับด้านซ้ายมือเราเห็นไหมครับ นะฮะดูสิครับจมูกโด่งเม็ดตาติดชัดตอกโค้ดนะนะครับ ทำไมถึงใช้โค้ดนะนะครับก็คือณจังงังครับใครเห็นก็ต้องสะกดใจนะครับสะกดตาสะกด ต้องมนนะฮะเขาเรียกว่าต้องมนนะครับนี่คือพระพุทธเจ้าปางเปิดโลกพิมพ์กลางปีสามเก้าครับที่หลวงปู่หลิวจะสร้างนะครับ พิมพ์กลางนี่จะสร้างน้อยกว่าพิมพ์ใหญ่และพิมพ์จิ๋วแล้วก็หายากมากกว่าครับและองค์นี้สวยครับถ้าให้คะแนนนะครับ ถ้าให้ร้อยก็คือเต็มร้อยครับ ถ้าส่งประกวดนะถ้าพี่ๆส่งเข้าประกวดก็ต้องติดรางวัลครับ ติดรางวัลแน่นอนนี่คือพระพุทธเจ้าปางเปิดโลกปีสามเก้าครับพิมพ์กลางสวยมากครับ ดูสิครับจมูกโด่งเม็ดตาติดชัดนะ นะสวยสมบูรณ์มากครับแดงๆเดิมๆครับ พระพุทธเจ้าปางเปิดโลกปีสามเก้าพิมพ์กลางครับหายากมากครับ นะราคาเหรอครับราคาที่เคยปล่อยไปสูงสุดนะฮะอยู่ที่ เก้าพัน กว่าบาทครับ เก้าพัน ไม่ถึงหมื่นครับ เก้าพัน กว่าบาทนะครับ แต่ถ้ามีติดใบประกวดงานประกวดนะ ที่หนึ่งที่สองที่สามนี่ต้องมีหมื่นกว่าครับ นะครับ องค์นี้นะแต่นี่ไม่ติดรางวัลครับไม่ได้ส่งไม่เคยส่งเข้าประกวดแต่บอกเลยว่าเป็นพระเกรดงานประกวดครับสวยสมบูรณ์มากครับหายากมากนะพระพุทธเจ้าปางเปิดโลกพิมพ์กลางปีสามเก้าครับพญาเต่าเรือนหลวงปู่หลิวครับ เปิดลู่ทางทำหากินเปิดช่องทางทำมาค้าขายครับปีสามเก้านะ อ่ะมาขอแกะอีกสักกล่องครับ ใช้บริการกล่องนี้ใช้บริการของไปรษณีย์ไทยนะครับนะฮะแกะเลยครับ นะ เยอะมากครับวันนี้มีพัสดุถึงผมนะฮะมีตกค้างอยู่ทั้งหมดเก้ากล่องนะครับ ก็จะพยายามทยอยทยอยแกะนะครับถ้าผมว่างผมก็จะทยอยแกะนะครับตอนนี้เหลือเจ็ด สอง สี่ หก เจ็ดนะครับวันนี้แกะสองพอนะครับ <laughs> นะวันนี้แกะสองพอกว่าจะนะครับ นะฮะลงคลิปกว่าจะถ่ายทำนะครับนะใช้เวลายาวนานเหมือนกันครับพี่ๆนะอันนี้หนึ่งห่อครับ แพ็คดีครับ โอเคตามตกลงครับที่ผมขอคือแพ็คให้แน่นหนาครับจานหน้าซองให้ชัดเจนครับ ผมจะได้ติดต่อกลับถึงเจ้าของได้นะครับ นะอย่างน้อยก็ต้องมีชื่อและเบอร์โทรนะ อ่าโอเคหนึ่งห่อครับ อู้ ห่อใหญ่นะครับแต่มาหนึ่งองค์ครับ โอ้พี่จ๋า พญาเต่าเรือนรุ่นปลดหนี้ครับนะปลดหนี้ปีสามเก้าเอ้ยปลดหนี้ปีสามหกอ่ะปีสามห้าครับรุ่นแรกครับพญาเต่าเรือนรุ่นปลดหนี้รุ่นแรกครับวัดไร่แตงทองพิมพ์ใหญ่รุ่นแรกนะครับ มาเดี๋ยวมาชมความสวยงามครับ สองกล่องกล่องละองค์ครับดูครับพี่พี่จ๋า ดีครับ สวยมากผมบอกเลยว่าสวยมากครับ ดูสิครับ แดงแป๊ดเลยครับ จมูกโด่งนิ้วครบครับ นะฮะนี่คือพญาเต่าเรือนรุ่นปลดหนี้รุ่นแรกปีสามห้าครับ หลวงปู่หลิวจัดสร้างในเดือนธันวาคมปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้าครับนะฮะ นะฮะรุ่นนี้นะครับส่วนใหญ่ลูกศิษย์ลูกหาไปเช่าบูชาในกันในปีสองพันห้าร้อยสามสิบหกก็เลยเรียกติดปากกันว่า พญาเต่าเรือนปลดหนี้รุ่นแรกปีสามหกครับแต่จริงๆแล้วสร้างปีสามห้านะครับ พี่ๆดูจมูกครับดูนิ้วครับนี่ครับ จมูกโด่งนิ้วครบเม็ดพระศกสวยๆผิวไฟแดงๆครับ ตอกโค้ดคมๆครับ นะสวยงามมากๆครับนี่คือพญาเต่าเรือนรุ่นปลดหนี้ครับพี่ๆสวยมากนะผมบอกว่าสวยมากครับ แบบนี้น่าจะอยู่ไม่นานครับ <laughs> นะฮะนี่ครับจะมีตัว F จิกจิกที่ร่องหางด้านหลังนะชัดเจนครับฝั่งขวามือดูผิวไฟครับแดงแป๊ดเลยครับ สวยสมบูรณ์มากครับ พญาเต่าเรือนรุ่นปลดหนี้รุ่นแรกพิมพ์ใหญ่ครับของวัดไร่แตงทองหลวงปู่หลิวจะสร้างขึ้นในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้าครับ นะสวยๆเกรดนี้นะครับเคยปล่อยไปสูงสุดก็เกือบ สี่หมื่น ครับผมบอกเลยว่าเกือบ สี่หมื่น นับวันยิ่งหายากครับสวยๆแบบนี้นะไม่รู้ว่าองค์นี้จะอยู่นานแค่ไหนครับท่านไหนสนใจนะครับ นะฮะขอบพระคุณพี่ๆทั้งสองท่านนะครับ นะฮะท่านไหนสนใจก็ติดต่อสอบถามเช่าบูชาได้เลยครับ นะศูนย์ เก้า สอง สี่ หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า แปด แปดครับ โบ๊ทโอฮาน่าพระเครื่องนะครับรับประกันพระแท้ตลอดชีพเสมอครับ นะครับ แอดไลน์กันได้เลยครับศูนย์ เก้า สอง สี่ หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า แปด แปดครับ พระเครื่องพญาเต่าเรือนนะฮะ รับประกันพระแท้ตลอดชีพเสมอครับอย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะครับถ้าชอบนะครับถ้าไม่ชอบพี่ๆผมขอโทษด้วยครับผมกราบขอโทษเลยนะครับเลื่อนผ่านนะครับเลื่อนผ่านเลยถ้าดูแล้วไม่ชอบเลื่อนผ่านเลยครับแต่ถ้าชอบถ้าใช่กดไลค์นะครับกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยครับนะครับนะฮะพระเครื่องพญาเต่าเรือนของหลวงปู่หลิวนะครับผมโบ๊ทโอฮาน่าพระเครื่องรับประกันพระแท้ตลอดชีพเสมอครับวันนี้นะครับขอบพระคุณพี่ๆทางบ้านที่รับชมนะครับ นะฮะปลดหนี้รุ่นแรกปีสามหกนะฮะนะฮะแดงๆโด่งๆนะครับนิ้วครบนะตอกโค้ดคมๆนะครับกับพญาเต่าเรือนรุ่นเปิดโลกนะครับพิมพ์กลางปีสามเก้าครับนะนิยมทั้งคู่ครับนะนิยมมากครับพระเครื่องของหลวงปู่หลิวทั้งสองรุ่นนี้นะผมบอกเลยว่ากิ๊บกิ๊บไม่รู้ว่าจะอยู่นานหรือเปล่านะฮะทักก่อนได้ก่อนครับ นะครับวันนี้ขอลาเพียงเท่านี้ครับขอให้พี่ๆทุกท่านแข็งแรงมีสุขสมหวังร่ำรวยร่ำรวยนะครับสวัสดีครับ